สวัสดีค่ะวีจากลูซาน่านะคะ วันนี้วีจะมารีวิวตัวนี้นะคะ DenimBlack ค่ะ มันคือสเปรย์พ่นสีดำนะคะสำหรับใช้กับเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋า ในชุดก็จะมี ถุงมือมาให้ ก่อนใช้ก็เขย่าก่อนนะคะ นี้มีเสื้อนี้ มันซีดๆแล้วค่ะ พ่นห่างจากตัวเสื้อประมาณตัวของเราประมาณ 10 เซนค่ะ พ่นบางๆนะคะ อย่าพ่นหนานะคะ ถ้าสมมุติว่าพ่นหนามันจะทำให้เนื้อผ้าของเรามันแข็งค่ะ นี่นะคะ ขวดสเปรย์แบบละอองละเอียดมากเลยค่ะ ถ้าเกิดวางกับพื้นนะคะ มันจะง่ายกว่านะคะ ก็พ่นไปเลย แต่ว่าอันนี้วีอยากให้ทุกคนเห็นนะคะ ทุลักทุเลนิดนึงนะคะ <laughs> อยากให้ทุกคนเห็นว่ามันใช้งานยังไงค่ะ ก็พ่นไปเลยค่ะ พอเราพ่นเสร็จเรารอ 4 ชั่วโมงนะคะ ผ้าถึงจะแห้ง แล้ว 24 ชั่วโมงถึงจะเอาไปซักได้นะคะ ในครั้งแรกๆอะค่ะ อาจจะมีสีตกบ้างค่ะ เหมือนเราซักผ้าทั่วไป ในครั้งแรกแต่แบบ มันก็จะครั้งสองอาจจะแทบไม่มีแล้วค่ะ โอ้ยแขนวี <laughs> ต้องวางนะคะ วางกับพื้นดีกว่าค่ะ เวลาพ่น วางกับพื้นดีกว่า อันนี้วีมาทำรีวิวให้ดูก็เลย อาจจะเลอะเทอะนิดนึงค่ะ ถ้าเกิดมันเปื้อนก็ยังเช็ดออกอยู่นะคะ ฟิลเหมือนน้ำยาย้อมผมเลย สมมติว่าถ้าเป็นพวกกางเกงยีนอย่างเงี้ยค่ะ ซักด้วยแบบน้ำสบู่ก็พอค่ะ เราถ้าเกิดเราแช่ผงซักฟอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้มันซีดเร็ว แต่พวกน้ำสบู่หรือว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สเปรย์ของเราก็จะทนมาก ใครกางเกงซีดแล้ว กางเกงยีนซีดแล้ว หรือว่าเสื้อสีดำซีดแล้ว ลองไปใช้ดูนะคะ เดี๋ยววีจะลองแบบซักน้ำแรกให้ดูด้วย แต่ต้องรอ 24 ชั่วโมงนะคะ วีว่าวีก็พ่นหนาอยู่นะคะเนี่ย ดูว่าผ้ามันจะแข็งหรือเปล่า วีก็เอาเสื้อที่วีพ่นลงไปตากเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังใช้งานนะคะ แล้วก็วิธีการรักษาให้หัวไม่อุดตันนะคะ แล้วก็คว่ำกระป๋องค่ะ แล้วก็ฉีดจนกว่าสีจะไม่ออกมาแล้วนะคะ โอเคแล้วค่ะ มันจะมีแต่ลมออกมา เรียบร้อยแล้วค่ะ กับการป้องกันหัวสเปรย์ไม่ให้อุดตัน ปิดฝาได้เลย รอดูอีก4 ชั่วโมงนะคะ ครบ4 ชั่วโมงแล้วนะคะ เสื้อที่วีตากไว้ก็แห้งเรียบร้อย แล้วก็ไม่มีกลิ่นสารเคมีอะไรเลย เดี๋ยว พรุ่งนี้เดี๋ยววีจะไปซักน้ำแรกให้ดู เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ ชุบ